อันนี้คือชุดนักเรียนของปอปอหรือลินลีแต่จริงทีรดาจหรยาวดมอยู่งเรียนอุบานสีสวัสด์อยานดูดิเอออ่ะานหน้าหน่อย,บ,าายอบอกนี่ใหญ่หีแล้วพิโรดนี่นี่จะได้ชุพพลาด,ด้วยอเ,เออ,อเแต่เราความอุญถามจากโตกโก<笑><笑> ตัแกวเอ่ะตัว่อจวงเชอบไหมลูกตัวกอยูชอบไหมลูกบอกสิชอบไหมชอบไหมจ๊ะชอบไหมจ๊ะชอบไหมจะไหมลูกก็แกพูดเป็นชาเสียงนึงนะจ้าพี่มาหมัดเสร็จแล้วลูกไปปักต้นนะลูกนะ